สวัสดีครับ EP นี้พามาดูในส่วนของ มะม่วงเบาสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมนะครับ มะม่วงเบา นี่นะครับ โอ้โห อาญะ นะครับอาญะเลย นี่นะครับ กำลังออกผลผลิต อย่างมากมาย นี่นะครับ ข้างในก็มีนะครับ นี่นะครับ มะม่วงเบาสวนย่าสาย ดูนะครับ เป็นพวงเยอะแยะมากมาย นะครับ นี่นะครับซ่อนอยู่ ครับผม ก็ ที่ไหนปลูกอะไรยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ มะม่วงเบาสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม สวัสดีครับ